ตอนนี้ฉันถึงจุดสูงสุดของแรงห้าแล้ว กระดูกทองคำและร่างกายครึ่งทองคำของฉันได้รับการหล่อหลอมและคืนสภาพ ระดับพลังชีวิตของฉันถึง ห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แคลแล้วอืม ฉันแข็งแกร่งเกินไป ฟางปิงแรงห้า วี เอส เจิ้งหนานฉีแรงหก งี่เง่า คุณกำลังรอให้ฝ่ายตรงข้ามสร้างแรงผลักดันของเขาก่อนดำเนินการหรืออะแฮม จิตวิญญาณศิลปะการต่อสู้ของเจิ้งหนานฉีแข็งแกร่งพอที่จะรู้ว่าฟางปิงกำลังสร้างแรงผลักดันของเขา แต่เขายังคงให้เวลาฟางปิง ฟางปิงรอจนกระทั่งเริ่มเกมเพื่อเริ่มสร้างแรงผลักดัน เขาแค่อยากจะมันยุติธรรม แต่เขาไม่คาดคิดว่า เฮ พลังแห่งสวรรค์และโลกถูกควบแน่นระหว่างการเคลื่อนไหว สี่สิบห้า ครั้ง ฟางปิงแค่นี้ก็พอแล้ว คุณต้องการที่จะฆ่าเขาด้วยดาบของคุณหรือ เจิ้งหนานฉีไร้เดียงสามาก ฉันอาจจะสู้กับคุณได้สักพัก ถ้าคุณรบกวนฉันเร็วกว่านี้ ฉันยินดีที่จะทุ่มเทคุณไม่บังคับให้ฉันฆ่าคุณทันทีเหรอ ลืมมันซะ หยุดเสแสร้งและยุติการต่อสู้ด้วยการเคลื่อนไหว สี่สิบห้า ครั้ง เทพแห่งการทำลายล้าง ฟัน ความผันผวนของพลังงานช่างน่าสะพรึงกลัวจริงๆ ปรมาจารย์อาวุโสดวลกันหรือ แม้ว่าจะถูกทำให้อับอาย แต่การต่อสู้ของคนอื่นก็ไม่ได้แย่ขนาดนี้ เขาไม่ได้โจมตีแม้แต่ครั้งเดียวในเกมนี้ เขาถูกผลักกลับไปหลายร้อยเมตร และฟางปิงยังคงรักษาความแข็งแกร่งของเขาเอาไว้ นี่คือจุดแข็งของนักเรียนหมายเลขหนึ่งของโม่ตู่ ที่ฉันคิดว่าไม่มีอะไรเลยใช่ไหม ฉันคิดว่าเขาเป็นคนดี เขาจะมีความรุนแรงได้ยังไง เขาเป็นประธานชมรมศิลปะการต่อสู้ ดังนั้นเขาจึงเป็นมิตรกับแขกโดยธรรมชาติ ยังไงก็ตาม เมื่อนักศิลปะการต่อสู้ต่อสู้ พวกเขาทุกคนจะบ้าคลั่ง ดูเหมือนว่าเราประเมินเขาต่ำไป เขาไม่ได้ลงไปที่สุสานใต้ดินแค่สี่ครั้งหรอกเหรอ เขาอยู่ที่นั่นพร้อมกับนักศิลปะการต่อสู้ระดับสูง ดังนั้นเขาจึงค่อนข้างแข็งแกร่ง พี่เจิ้งในฐานะนักเรียนหมายเลขหนึ่งคนปัจจุบันของโม่ตู่ ฉันไม่สามารถยอมแพ้ได้ โม่ตู่ไม่สามารถแพ้ได้เช่นกัน ฉันเสียใจ ฉันไม่อยากให้คุณหัวเราะเยาะฉัน แต่ฉันเป็นคนดัง และโม่ตู่ใช้ทรัพยากรมากมายกับฉัน ที่จริงแล้วความแข็งแกร่งของฉันเทียบได้กับแรงหก ดังนั้นคุณและฉันสามารถถือว่าอยู่ในระดับเดียวกันได้ ถึงกระนั้นฉันก็ยังคงพ่ายแพ้ต่อคุณ พี่เจิ้งเชื่อหรือเปล่า ตอนนี้ฉันไม่มีพลังเหลือแล้ว ถ้าฉันสู้ต่อไป ฉันจะเปิดเผยความลับของฉัน นักเรียนของโม่ตู่ ทุกคนอยู่ที่นี่ คุณช่วยรักษาชื่อเสียงของฉันได้ไหม ความพ่ายแพ้คือความพ่ายแพ้ ฉันไม่ใช่คนที่ไม่สามารถจะสูญเสียได้ ฉันแค่รู้สึกแย่ ถ้าพี่เจิ้งไม่ว่าอะไร ฉันสามารถสอนวิธีสร้างแรงผลักดันให้คุณได้ วัตถุประสงค์ของการแข่งขันศิลปะการต่อสู้ไม่ใช่ชัยชนะ หรือความพ่ายแพ้ แต่เป็นสิ่งนี้ ฉันคิดว่าเรามีวิธีการสร้างแรงผลักดันในเมืองเจิ้นซิง การสื่อสารระหว่างกัน และแบ่งปันสิ่งที่จำเป็นคือรากฐานของศิลปะการต่อสู้ หากเมืองเจิ้นซิงก็มีวิธีการนี้ พี่เจิ้งก็สามารถหารือเรื่องนี้กับเราได้เช่นกัน หากไม่สะดวกก็ลืมมันไป คนงี่เง่าคนนี้หลอกง่ายจริงๆเหรอ เขาพ่ายแพ้ด้วยดาบ และเขาก็ยังแบ่งปันมันจริงๆ อาวุธศักดิ์สิทธิ์ห้าชิ้นได้หายไปแล้ว ขอบคุณสำหรับความมีน้ำใจของคุณ แต่ฉันไม่แน่ใจเกี่ยวกับกลยุทธ์การทำสงคราม อูกุยซานยอมรับทุกคนโดยไม่มีอคติคือศิลปะการต่อสู้ของโลก นั่นเป็นการก้าวที่ดี คุณกำลังบังคับให้คุณชอบเรา ดังนั้นเราจะรับมันไว้ ฉันควรเปิดเมืองเจิ้นซิงให้คุณไหม มันเห็นแก่ตัวที่จะปิดตัวลง เราต้องซ่อนผลประโยชน์ที่เห็นแก่ตัวของเราในช่วงวิกฤตของมนุษย์ ถ้าฉันรู้สิ่งนี้ ฉันจะไม่มีวันมาที่โม่ตู่ ฉันจะพาพี่ชายและพี่สาวไปพักผ่อน ฉันจะไม่เลี้ยงคุณตอนเที่ยง แต่เราจะรวมตัวกันในตอนเย็น เมื่อเห็นความโศกเศร้าบนใบหน้า พวกเขาอาจไม่ตกลงที่จะสละอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของพวกเขา แผนของคุณอาจจะถึงวาระที่นี่ มาดูกัน ฉันจะพาพวกเขาไปที่พิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์ของโรงเรียนและสุสานเขตภาคใต้ ฉันไม่ต้องการแลกเปลี่ยนจิตวิญญาณที่กล้าหาญของครูและนักเรียนของเราเพื่อความเห็นอกเห็นใจ พวกเขาเป็นฮีโร่ และฮีโร่ไม่ต้องการความเห็นอกเห็นใจ และไม่จำเป็นต้องแสดงความรู้สึก ฉันไม่อยากให้พวกเขาตายต่อหน้าฉันสักวันหนึ่ง หากพวกเขาไปสวรรค์และรู้ว่าพวกเขาสามารถหาอาวุธศักดิ์สิทธิ์มาให้เราได้ พวกเขาจะมีความสุข พวกเราผู้เฒ่าอ่อนแอเกินไป คุณเก่งที่สุด และตอนนี้คุณกำลังเล่นกับเด็กๆมากมาย ถ้าเพียงแต่ฉันมีจุดแข็งของแรงเก้าครู นั่นไม่เป็นความจริง เรากำลังพยายามหลอกผู้คนให้มอบสิ่งดีๆให้กับเรา และพวกเขาคือคนที่ควรจะทนทุกข์ จริงๆ แล้ว ฉันต้องการได้รับข้อมูลที่เป็นความลับมากกว่าอาวุธศักดิ์สิทธิ์ ปรมาจารย์รุ่นเก่าในเมืองเจิ้นซิง นั้นฉลาดมาก หากคุณต้องการพูดคุยดีๆ ก็ควรไปหาพวกเขาจะดีกว่า อย่าเครียด หากฉันไม่สามารถรับอาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้ ฉันจะไปที่สุสานใต้ดินและค้นหาด้วยตัวเอง ไม่ต้องกังวล ฉันจะกินแกะอ้วนพวกนั้น ช่วงบ่ายพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์โรงเรียน นี่คือเหรียญที่สว่างที่สุดของโม่ตู ชีวิตและความตายของคนรุ่นต่อๆไปของโม่ตูทำให้โม่ตูเป็นเช่นไรในทุกวันนี้ บางทีความแข็งแกร่งและประวัติศาสตร์ของโม่ตูอาจไม่ดีเท่าเมืองเจิ้นซิง แต่จิตวิญญาณของมันไม่ได้อ่อนแอกว่าที่อื่น ไปกันเลย วันนี้ฉันนำคุณมาที่นี่เพื่อแจ้งให้ทราบว่านักเรียนและครูของโม่ตูไม่ได้ทำเพื่อผลประโยชน์ส่วนตัว เจ้าอ้วน นี่คือพ่อของฉัน หากคุณไม่ให้อาวุธศักดิ์สิทธิ์แก่ฉัน ก็ปล่อยให้พ่อของฉันตามหาคุณในเวลากลางคืน ปรากฏว่าพ่อของหัวล้านก็ถูกสังหารในการต่อสู้เช่นกัน คุณปู่หลี่ พวกเด็กโง่นี่มันอะไรกัน เมื่อคุณสูญเสียอาวุธศักดิ์สิทธิ์ของคุณ คุณจะไม่มีโอกาสได้มันกลับมาอีกในอนาคต ฉันยินดีที่จะยอมรับความพ่ายแพ้ ผู้คนในเมืองเจิ้นซิง จะไม่กลับคำพูดของพวกเขา เราจะมอบอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งห้าให้กับคุณ ฉันสามารถเลือกได้หรือเปล่า ฉินฟงชิงการเดิมพันไม่ได้บอกว่ามันจะเป็นอาวุธศักดิ์สิทธิ์ประเภทไหน ตอนนี้ที่พี่เจิ้งและคนอื่นๆได้ตัดสินใจแล้ว คุณควรหยุดเป็นคนจู้จี้จุกจิกได้แล้ว บางส่วนไม่ทำงาน ถุงมือของพี่เจิ้งนั้นดี ดาบของพี่หลี่นั้นดี และดาบของเจียงซีหยานก็สวยงาม คุณสามารถเอาดาบคุณวูของฉันไปได้ เอาของฉันไปด้วย เนื่องจากน้องชายฉินชอบถุงมือ คุณสามารถรับมันได้ คว้าปืนเพลิงอาทิตย์ของฉันไป รองเท้าของฉันอยู่ระดับกลางเจ็ดคุณไม่รู้วิธีนับใช่ไหม ทำไมคุณถึงมองมาที่ฉัน คุณไม่ต่อสู้ ดังนั้นจึงไม่มีประโยชน์ที่จะรักษามันไว้ ไอ้สารเลวพวกนี้ไม่รู้ความแตกต่าง พวกเขาจะมอบอาวุธศักดิ์สิทธิ์ระดับสูงได้ยังไง หยุนซีพาพี่ชายและพี่สาวทั้งหมดไปที่ห้องสงคราม ฉันจะติดต่อคุณในภายหลัง เอาของมาให้ฉัน ยังไม่ทันอุ่นเลย เอาหินพลังงานมาให้ฉัน แล้วฉันจะมอบมันให้กับคุณ คุณแพ้นะอ้วนเจียงก็ก้าวลงเหมือนกัน ตกลงเอาใบอนุมัติไป หากคุณใช้หินพลังทั้งหมดไปจนหมด และยังไม่ถึงระดับกลางแรงห้าโมตูจะไม่เพิ่มระดับให้คุณ คุณเป็นสัตว์กินทอง ดังนั้นรีบไปเร็วที่สุด พี่หวังพี่เหยา ถ้าคุณไม่มีอะไรทำ คุณก็สามารถไปต่อสู้ได้ ฉันจะกลับไปที่จิงอู แจ้งให้เราทราบหากคุณได้รับบางอย่าง ถึงเวลาโจมตีแรงหกแล้ว อาจารย์ฉันจะให้ดาบแก่คุณ ถุงมือดีกว่า แต่ครูถังเหมาะกับดาบมากกว่า ทำไมคุณถึงให้รองเท้าบูทเหล่านี้กับฉัน ฉันเป็นปรมาจารย์แห่งดาบ คุณไม่สามารถซื้ออาวุธศักดิ์สิทธิ์ได้ มันเหมือนกับดาบโลหะผสมในมือของคุณ เราสามารถปรับแต่งดาบอายุยืนใหม่ให้กับคุณได้เมื่อเราแข็งแกร่งขึ้น ระบบให้เงินชั้น สี่สิบสี่พันล้านสำหรับการเป็นเจ้าของอาวุธศักดิ์สิทธิ์ทั้งสี่ ซึ่งยังขาดไป สี่จุดสาม พันล้านจาก หนึ่งร้อย พันล้าน มันไม่มากจริงๆ ฉันต้องคิดหาวิธีที่จะได้รับ ห้าพัน ล้านอย่างรวดเร็ว และฉันต้องได้รับข้อมูลที่จำเป็นเพิ่มเติมจากคนรุ่นที่สองเหล่านั้น ฉันยังต้องทะลวงแรงหกด้วย วันที่สองโรงอาหารของโม่ตู่ วันนี้เราจะไปกินอะไรดีๆกัน มันเป็นเนื้อสัตว์ปีศาจแรงเจ็ด ฉันไปที่สุสานใต้ดินเพื่อล่าเจ้านี่ ดังนั้นมันจะต้องสดใหม่ หัวล้านคุณยังคุยโม้อยู่ใช่ไหม ตัดเรื่องไร้สาระแล้วมากินกันเถอะ ฉันไม่เคยกินสัตว์อสูรระดับเจ็ดมาก่อน ฉันกำลังคุยโม้อยู่หรือเปล่า ถามฟางปิงว่าฉันคือผู้ที่นำพาทุกคนไปฆ่าสัตว์ปีศาจหรือเปล่า พี่เจียง คุณหมายถึงว่าปรมาจารย์ในเมืองเจิ้นซิงจะไปที่สุสานใต้ดินเพื่อตามล่าด้วยหรือ คุณปู่หลี่บอกว่าคุณไม่สามารถพูดคุยเกี่ยวกับเมืองเจิ้นซิงได้อย่างสบายๆ ฟางปิงเรายังได้เรียนรู้เกี่ยวกับคุณโดยระบุรายละเอียดในช่วงไม่กี่วันที่ผ่านมานี้ ไม่ใช่ว่าเราไม่ต้องการพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องนี้ มันเป็นเพียงว่ามันยากที่จะพูดคุย พี่เจียง คุณคิดว่าฉันฟางปิงเป็นสมาชิกของลัทธิหรือเปล่า นั่นเป็นไปไม่ได้ ขณะนี้สถานการณ์ในสุสานใต้ดินแย่ลง วัตถุประสงค์ของการยึดเมืองเจิ้นซิงไว้ภายใต้การตรวจสอบนั้นไม่มีอะไรมากไปกว่า การก่อให้เกิดความตื่นตระหนก ฉันคิดว่าฉันมีคุณสมบัติที่จะเข้าใจสิ่งนี้ และฉันมีความสามารถและความกล้าหาญที่จะแบกรับมันทั้งหมด ฉันต้องการทราบข้อมูลเพิ่มเติมเพื่อช่วยเหลือมนุษยชาติและประเทศจีน เนื่องจากมีพิพิธภัณฑ์ประวัติศาสตร์โรงเรียนของโม่ตู่และสุสานเขตภาคใต้ ฉันไม่ต้องการเพิ่มเติมอะไรอีกแล้ว พี่เจียงไม่อยากพูดอะไรเลยเหรอ ฟางปิงคุณไม่ได้สร้างเรื่องยากสำหรับฉันเหรอ คุณกำลังไร้สาระ น้องซบอกฉันที คุณอยากเห็นพวกเราตายอีกไหม อย่าถามคำถามมากเกินไป จริง ๆ แล้วฉันไม่ค่อยรู้อะไรมากนัก มีบรรพบุรุษแรงเก้าในเมืองเจิ้นซิงกี่คน มี สิบสาม ครอบครัวในเมืองเจิ้นซิง ดังนั้นควรมีบรรพบุรุษ สิบสาม คน บรรพบุรุษหยางดูเหมือนจะล้มลงเมื่อ สองถึงสาม ปีก่อน ใช่เขาตายแล้ว บรรพบุรุษหยางพยายามข้ามพรมแดนและตกลงไปอยู่ในอาณาจักรในที่สุด ไม่ทราบสาเหตุเฉพาะ แต่เขาอาจถูกโจมตีโดยสัตว์ประหลาดในทะเลต้องห้าม ทะเลต้องห้ามคือทะเลใต้ใช่ไหม มันสามารถทำให้ผู้ที่ทรงพลังที่สุดตายลงได้จริงหรือ ฉันไม่รู้รายละเอียด แต่ผู้เฒ่าบอกว่าอย่าเข้าไปในทะเลต้องห้าม คุณสามารถอยู่รอดได้ หากคุณไปที่เขตต้องห้าม แต่คุณจะตายหากคุณไปที่ทะเลต้องห้าม คุณรู้จักภูเขาอยู่ไห่ไหม มันถูกสร้างขึ้นเพื่อต้านทานการขยายตัวของทะเลต้องห้าม ภูเขาอยู่ไห่ทอดยาวผ่านสี่ภูมิภาค ไปทางทิศใต้ ตะวันออกตะวันตกเหนือ และล้อมรอบเขตต้องห้าม ภูมิภาคภายนอก ภูเขาอยู่ไห่ ทะเลต้องห้าม โซนต้องห้าม บรรพบุรุษทั้งหมดอยู่ในภูเขาอยู่ไห่หรือ บรรพบุรุษกำลังปราบปรามทางเดินด้านในและด้านนอก และพวกเขากำลังป้องกันไม่ให้เจ้านายของเมืองต้องห้ามเข้าหรือออกจากภูมิภาค ยังไงก็ตาม ทั้งสองฝ่ายควรยับยั้งซึ่งกันและกัน ผู้คนที่อยู่ระดับบนสุดมักจะไม่ต่อสู้กัน แต่พวกเขาชอบทำให้กันและกันหวาดกลัว ตอนนี้บรรพบุรุษหยางได้ล้มลง ความสมดุลก็ถูกทำลายลง บรรพบุรุษคนอื่นๆ ไม่กล้าออกจากพื้นที่ที่ได้รับการคุ้มกันโดยไม่ได้รับอนุญาต ดังนั้นถ้ำเทียนหนานจึงถูกละเมิด ยังไงก็ตามผู้บังคับบัญชาหลี่และรัฐมนตรีจางมีประวัติการต่อสู้ ในช่วงไม่กี่ปีที่ผ่านมา มีการโจมตีเบื้องต้น ลืมมันซะ ฉันจะไม่พูดถึงมันอีกต่อไป ให้ตายเถอะ ฉันจะฆ่าคุณ ถ้าคุณกล้าหยุดกลางครัน นี่เป็นความลับสุดยอด และจะต้องไม่เปิดเผยต่อสาธารณะ ฉันเพิ่งค้นพบเมื่อฉันทำเครื่องบันทึกเทปหายที่บ้านของชายชราของเรา คุณแอบฟังการสนทนาระหว่างพี่เจียงและลุงเจียงหรือเปล่า อย่าพูดอะไรเลย ฉันกำลังบอกว่าฉันไม่สามารถพูดออกมาดัง ๆ ได้ พี่เจียงคุณไม่มีความสุข ดังนั้นคุณก็ต้องทำให้คนอื่นไม่มีความสุขด้วย มนุษยชาติใกล้จะจบลงแล้ว อะไร พื้นที่ห่วงห้ามของสุสานใต้ดิน จริง ๆ แล้วแบ่งออกเป็นสองฝ่าย ได้แก่เหยาหมิงและเหยาจือทั้งสองฝ่ายนี้ขัดแย้งกันมาตลอด และพวกเขาก็ทำสงครามกันตลอดทั้งปี เหยาหมิงให้การสนับสนุนการรักษาเสถียรภาพมาโดยตลอด และผู้ที่ต้องการโจมตีมนุษย์ก็คือกลุ่มเหยาจือ ราวกับว่าพวกเขากำลังมองหาเมล็ดพันธุ์แห่งการฟื้นคืนชีพ บรรพบุรุษสามารถยืนหยัดได้ก่อน เพราะปีศาจพืชกลัวการลอบโจมตีโดยปีศาจชีวิต และไม่ได้ต่อสู้กับมนุษย์ด้วยความแข็งแกร่งทั้งหมดของมัน ขณะนี้มีข่าวกรองที่พิสูจน์ว่าพวกเขากำลังจะร่วมมือ จะเกิดอะไรขึ้นอีกหากยังไม่สิ้นสุด นั่นคือสิ่งที่เกิดขึ้นภายในเขตต้องห้าม ฉันเป็นเพียงตัวละครตัวเล็กๆ ดังนั้นฉันจึงรู้เพียงเล็กน้อยเกี่ยวกับข่าวนี้ คุณคิดว่าฉันรู้มากแค่ไหน ฉันยิ่งรู้น้อยกว่าอีก ฉันไม่กล้าแอบฟัง นั่นคือทั้งหมดที่คุณรู้ใช่ไหม ใช่ สองคนรู้ว่าเนื้อเพียงเล็กน้อยก็เพียงพอแล้ว คุณจะไม่ปรับปรุงการบ่มเพาะของคุณด้วยการกินเนื้อสัตว์นี้ ดังนั้นฉันต้องเก็บไว้ให้รุ่นน้องของฉัน ฉันจะเลี้ยงคุณด้วยบาร์บีคิวในภายหลัง เสียบไม้นับพันจะเพียงพอหรือเปล่า ฉันรู้ว่าพวกคุณไม่ดี คุณวางแผนต่อต้านเราตั้งแต่เริ่มต้น ฉันขี้เกียจเกินไปที่จะโต้แย้งกับคุณ หากคุณต้องการที่จะแข็งแกร่งขึ้นจริง ๆ และไม่ต้องอยู่ในสุสานใต้ดิน เราก็ยังสามารถได้รับพรมากขึ้น ไม่ว่าเราจะตายหรือไม่ก็ตาม มันไม่เกี่ยวอะไรกับฉันเลย หากคุณตายด้วยตัวเอง คุณควรเข้าใจอย่างชัดเจนว่า เป็นการดีกว่าที่จะปล่อยให้บรรพบุรุษรุ่นที่สองเพลิดเพลินไปกับชีวิตของพวกเขา อย่าฝึกซ้อมและมอบทรัพยากรทั้งหมดให้ฉัน ฉันจะพาคุณวิ่งเมื่อฉันไปถึงจุดสูงสุด ฉันคิดว่าเราได้รับมันแล้ว มื้อนี้ไม่เสียเปล่า ในที่สุดข้อความจากระดับสูงก็มาถึงเราแล้ว เกิดอะไรขึ้น มันเป็นการต่อสู้อีกครั้งหรือเปล่า ฉินเฟิงชิงไปกันเถอะ ครูถังทะลวงขั้นแล้ว ตอนนี้เขาเป็นปรมาจารย์คนที่หกของโม่ตู่